เราไปดูบรรยากาศที่จังหวัดลำปางกันบ้างนะครับ บรรยากาศการปูพรมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดลำปาง ก็ยังคงมีประชาชนกลุ่มเป้าหมาย เข้ารับคิวเพื่อขอรับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากนะครับ โดยคนที่ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงเนี่ยนะครับ ก็ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ร่วมกันมาลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ ที่หอประชุมฝ้ายคำวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปาง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองลำปางนะครับ ก็มีกลุ่มประชาชนซึ่งเป็นเป้าหมายที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ป่วยในกลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรังนะครับ ที่ทำการลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ผ่านระบบหมอพร้อมจากชุมชนต่างๆ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำปางเนี่ยนะครับก็ได้มีการทยอยมาขอรับการฉีดวัคซีนตามเวลาที่ได้กำหนดไว้ในขณะที่ภาพรวมของทางจังหวัดลำปาง ก็ได้รับวัคซีนล็อตแรกในช่วงเดือนมิถุนายน ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โดสนะครับ แล้วก็ได้มีการเปิดจุดฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ทั่วทั้งจังหวัดจำนวน สิบสาม จุดในอำเภอต่างๆเนี่ย สิบสาม อำเภอด้วยกันครับ
คุณผู้ชมคะจากการสอบถามผู้ที่มาขอรับการฉีดวัคซีนค่ะส่วนใหญ่ต่างก็บอกว่ามีความมั่นใจในตัววัคซีนที่ได้นำมาฉีดนะคะว่าวัคซีนนี้เนี่ยจะมีความปลอดภัยสามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการรุนแรงของโรคโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า ได้ถ้าหากว่าติดเชื้อพร้อมกับมีการเชิญชวนค่ะขอให้ผู้ที่ยังลังเลอยู่และเข้าข่ายที่อยู่ในกลุ่มกลุ่มเดียวกันนะคะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดตอนนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนให้รีบมาลงทะเบียนขอเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยด่วนค่ะเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศค่ะ
ครับ